สวัสดีค่ะ โฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พาเลาะตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ พามาชมร้านไก่ใต้น้ำค่ะ ขายในราคา สี่สิบบาทค่ะ เป็นร้านของคุณ คุณพี่ทั้งสองนะคะ ไก่ใต้น้ำนะคะ นี่นะคะ น่ารับประทานค่ะ ออกจากหม้อใหม่ๆเลยนะคะ ตักออกมาจากหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ถุงไว้เตรียมรอลูกค้านะคะ แต่ไก่ใต้น้ำนะคะ เห็นมีเจ้าเดียวในตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ
ครับมีเจ้าเดียวครับ
มีเจ้าเดียวค่ะ ไก่ใต้น้ำนะคะ นี่นะคะ
ครับตรงไหนดีครับ
มีเจ้าเดียวค่ะ แล้วก็มีลูกค้าประจำด้วยนะคะ ค่ะก็นี่นะคะ น่าทานค่ะ สีเหลืองนะคะ
ผมครับ
นี่นะคะ ขออนุญาตถ่ายในในหม้อนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดือดปุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ไก่ใต้น้ำค่ะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ ก็เตรียมตักนะคะ รอลูก รอลูกค้าค่ะ ก็จะทำออกใหม่ทุกวันนะคะ ขายแค่พอหมดนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอามาทำที่นี่ทำไปขายไป
แล้วก็ อ๋อ ทำไปขายไปนะคะ ทำไปขายไปก็นี่นะคะ ยืนตรงนี้ก็หอมค่ะ กลิ่นโชยมาค่ะ
สมุนไพรล้วน
ใส่สมุนไพรเหรอคะ
ๆสมุนไพรล้วนๆเลย
ค่ะมี มีสมุนไพรอะไรบ้างคะ
มีข่า มีตะไคร้กระเทียม
ไปมั้ย
หอม ใบมะกรูด น่าจะทุกอย่างเลยแหละ
นี่นะคะ
ของสมุนไพรบ้านเราเลยนะ
ใส่สมุนไพรบ้านเราประมาณห้าหกอย่างค่ะ หอมค่ะ หอม หอมเครื่องสมุนไพรนะคะ ยืนตรงนี้ก็ได้กลิ่นค่ะเนี่ย เพราะว่า กำลังร้อนๆออกจากหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ
ใต้น้ำมีครับร้อนๆเลยครับ
ไก่ใต้น้ำค่ะ ไก่ใต้น้ำร้อนๆ
ใต้น้ำครับตักกันใหม่ๆร้อนๆเลย ตักกันใหม่ๆทำกันใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ใหม่สดสะอาดค่ะ นี่นะคะ ร้านของคุณพี่ก็จะขายแค่อย่างเดียวนะคะ คือไก่ใต้น้ำค่ะ มีร้านเดียวนะคะ ในตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ บ้านไกลบ้านใกล้ก็สามารถขึ้นรถมาได้นะคะ รถเมล์ที่เขียนว่าเข้าตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ทุกคันเลยนะคะ เข้าขึ้นมาได้ค่ะ ถ้าขึ้นถ้าดูป้ายนะคะ ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูก็ถึงที่นี่เลยนะคะ เข้ามาทางด้านซอยเซเว่นนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จะเจอร้านคุณป้าค่ะค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้โฟนโฟนฟรีสไตล์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ